สวัสดีค่ะ เซลปอนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายรถโตโยต้าป้ายแดง ปอประจำอยู่ที่โตโยต้านครธนสาขาบางบ่อค่ะ วันนี้นะคะ ปอจะพาทุกท่านมาชม Toyota Corolla Cross นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้เป็นสี Cement Grey นะคะ เป็นสีพิเศษเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ ที่จะช่วยทำให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้นค่ะ ค่าตัวของเขานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่พัน บาทค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถนะคะ จะเป็นโลโก้แก้วนะคะของ Toyota ค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นแบบ Multi Dimensional นะคะ ตกแต่งด้วยสีเทาแล้วก็โครเมียมค่ะ ตัวไฟหน้านะคะจะเป็นแบบ แอล อี ดี Projector ค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ จะมีไฟส่องสว่างกลางวันนะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี Crystal Light ค่ะ ตัวนี้นะคะจะสามารถปรับไฟหน้าสูงต่ำได้อัตโนมัตินะคะ พร้อมกับระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้า ระบบ Follow Me Home ค่ะ ถัดมาที่ตัวล้อนะคะ จะเป็นล้ออัลลอยปัดเงาสีทูโทนค่ะ มีขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ หน้ายางจะเป็น สองสองห้าทับห้าศูนย์ ค่ะ ถัดมานะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีการติดตั้งกันสาดด้านข้างนะคะ พร้อมกับตัวฟิล์มใสนะคะ ป้องกันรอยนะคะ แล้วก็ยังติดตั้งตัวที่ครอบมือจับสีดำเงานะคะ แล้วก็อีกอย่างที่ติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นที่กันกระแทกประตูด้านล่างนะคะ ค่ะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ว่าตัวนี้นะคะ เป็นตัวไฮบริดเนาะ ก็จะมีการประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ น้ำมันที่สามารถรองรับได้นะคะ ก็ตั้งแต่เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า จนไปถึง อี ยี่สิบ ค่ะ ค่ะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวไฟนะคะ ไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัว แอล อี ดี ค่ะ ประตูท้ายนะคะ จะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์แบบ Quick Activate นะคะ และก็จะมีระบบป้องกันการหนีบด้วยค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ ก็จะมีตัวถาดท้ายนะคะ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาม่านบังสัมภาระนะคะ ไว้สำหรับเวลาที่คุณลูกค้าเก็บของที่มีค่านะคะ ไว้ทางด้านหลังนะคะ ก็สามารถปิดบังได้ค่ะ ค่ะ ปอจะพามาดูด้านห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ มีความกว้างขวางนะคะ สามารถนั่งได้สบายเนาะ มีแอร์หลังด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีช่องเสียบชาร์จแบตนะคะ เป็น ยู เอส บี Type C นะคะ สองช่องค่ะ ค่ะ เรามาต่อที่ตรงห้องโดยสารด้านหน้านะคะ เครื่องเสียงของตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ พร้อมกับลำโพง หก ตำแหน่งนะคะ ตัวนี้ค่ะจะสามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะคะ โดยจะเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็จะมีปุ่มเบรกโฮไฟฟ้าค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชันในการควบคุมไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงหรือว่าระบบของรถยนต์นะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Toyota Corolla Cross นะคะ วันนี้นะคะปอยังมีแคมเปญนะคะที่ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือลูกค้ามีโจทย์ยังไงมีงบเท่านี้ อ่า อยากจะดาวน์เท่านี้ผ่อนเท่านี้สามารถแจ้งปอได้เลยนะคะ เดี๋ยวปอจะทิ้งคอนแทคไว้ให้ ศูนย์หกหนึ่ง หกห้าหนึ่ง ห้าเก้าหกหก นะคะ สามารถแอดไลน์เพื่อสอบถามแคมเปญได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ยังไง อี พี นี้ปอฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามปอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ